สวัสดีครับ ผมนายชินวัตร จีวตกูล วันนี้จะมาพูดหลักธรรมที่เกี่ยวกับครูครับ หลักธรรมที่จะมาพูดคืออริยวัฑฒิ5ครับ อริยวัฑฒิ5คือความเจริญอย่างประเสริฐ หลักความเจริญของอารยชนครับ ก็จะมีนะครับ 1. ศรัทธา ครูต้องมีความเชื่อในหลักแห่งความจริง ความดีที่มีเหตุผลครับ 2. ศีล ครูต้องมีความประพฤติดี มีวินัยและมีความสุจริตครับ 3. สุตะ ครูต้องมีการเล่าเรียนและศึกษาหาความรู้อยู่เสมอครับ 4. จาคะ ครูต้องเป็นผู้เสียสละเผื่อแผ่และมีน้ำใจครับ 5. ปัญญา ครูต้องมีความรู้ รู้คิด รู้พิจารณา และเข้าใจในเหตุผลครับ ขอบคุณครับ